กล้องหนึ่ง กล้องหนึ่งอัดเสียงนะครับเราไปรับหน้าพี่ชูช่วงท้ายครับ
กล้องสองกว้าง
สามสองหนึ่ง action
ดีมากค่ะ วันหลังเนี่ยพี่ห้ามตัดสินใครที่ภายนอกอีกนะ เข้าใจไหม
จ้ะ จะไม่ขัดคลิปโด
ฉันเห็นเขาทำร้าย ก็เลยไปย้อนดูกล้องวงจรปิดค่ะ โดนทำร้าย
โดนทำร้าย
ก็เลยไปย้อนดูกล้องวงจรปิดค่ะ แล้วภาพก็เป็นอย่างที่คุณเห็นเค
ชิโร่นะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณคะ คุณตำรวจคะคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ ทางนี้ค่ะจับมาเลยค่ะ คุณตำรวจคะไปไปแล้วค่ะ
ขูดเข้าไป ขูดหนึ่งทีก็กินข้าวได้แค่หนึ่งคำ ถ้าไม่ขูดก็ไม่ต้องกิน หวาน
เนี่ยหนูยังไม่จบ ไม่ก็ขุดไปเลย
ฉันให้สี่พันบาท แล้วฉันก็ยังจะให้ทำงานบ้าน รวมถึงทำไร่ทำสวนด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันประมูลที่สี่พันไม่ใช่สี่พันต้องสามพัน เฮ้ย ของหายไปไหนวะ
ฉันบอกเรื่องนี้เป็นตัวโคตรจริง
หายไปทั้งคน หายไปทั้งของเลยอะ
ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากอะคราวหน้าคราวหลังอย่าวิ่งแบบนี้รู้ไหม ถ้าหัวฟาดพื้นขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นเรื่องใหญ่ ขึ้นมา ขึ้นไป
หนูทำได้ไหม ถ้าหนูทำได้ หนูก็รีบไปรีบกลับนะ แม่จะรออยู่ที่บ้าน อุ้ยไม่ใช่ที่บ้านไม่อยู่บ้าน โอเค
สามสองหนึ่ง action
ว้าว โอ้ย พลอยบอกว่าไอ้อาร์มมันไปทำงานต่างจังหวัด
เห็นเหรอเห็นจ้ะ หันมาใหม่
ไปแล้วทุกคนเจอกัน
บ๊ายบายพี่
บายบ๊ายบายครับ
บ้าเราหรือไงเนี่ย
ถอดเสื้อผ้าด้วยครับ
นี่แกจะบ้าไปแล้วหรือไงฮะ
ค่าพิซซ่าจ้ะ ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ ที่เหลือเป็นทิป
มึง เดินออกใหม่ได้ปะ
ทำไม
เอาใหม่
กว้างสองมุม
ชิบุโตะตาบท่าชิบุท่าตัว เชียร์ action
ครับ ก็ต้องรับพี่ชูนะครับ
ครับผม
สามสองหนึ่ง action โอเคครับ